สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกวาดเสือกันนะครับผมเดี๋ยวจะลองสเก็ตดูตามรูปนี้นะครับผมติดตามชมครับ ก็เริ่มต้นจากการร่างสเก็ต เป็นสเก็ตเส้นดินสอแล้วก็ประตามด้วยปากกาสีแดงครับผมแล้วก็ตัดเส้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจน ให้เนื้องานมีน้ำหนัก และก็มีความน่าสนใจมากขึ้น ให้เป็นเสือแดงครับผมเพราะว่าเป็นสีแดงก็ต้องเป็นเสือแดงใช่ไหมครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฝึกวาดเสือกันนะครับผมเดี๋ยวจะลองสเก็ตดูตามรูปนี้นะครับผมติดตามชมครับ ก็เริ่มต้นจากการร่างสเก็ต เป็นสเก็ตเส้นดินสอแล้วก็ประตามด้วยปากกาสีแดงครับผมแล้วก็ตัดเส้นไปอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดความชัดเจน ให้เนื้องานมีน้ำหนัก และก็มีความน่าสนใจมากขึ้น ให้เป็น